สวัสดีครับชาว BadnessGamer ท่านอยู่กับผม gongza กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ทุกท่านอยู่กันในเกม Back 4 Blood ครับซึ่งวันนี้ครับเรามีในส่วนของคุณปอนนะครับมาแจมกันด้วยนะครับผมซึ่งเราจะมาลุยกันต่อนะฮะในด่าน 4-1 หรือว่า Blue Dog Hollow นั่นเองนะครับผมก็หลังจากจบด่านระเบิดเรือไปกับบอทนะฮะก็มาลุยกันต่อครับตอนนี้เรามีคุณปอนมาเล่นด้วยนะครับผมโอเคจะเป็นยังไงไปดูกันดีกว่าครับทุกคน บอกเลยว่าดูเดือด Blue Dog Hollow Hello it's me
คนละฮัลโหล
อ๋อ Bad Seed เมล็ดพันธุ์
มา
ชั่วร้าย โอเค
ภารกิจ อย่า trigger อย่า trigger อะไรเลยบวกเงิน500โอเค
มีอะไรบ้าง Stamina แหละ วิ่งกันเหลือเกิน <laughs> โอเค
เออ ผมก็ว่างั้นเอา stamina ด้วย
วิ่งกันแบบดูเดือดเลือดพล่านมากๆ มีอะไรให้
ปอดแข็งแรง
ใช้บ้าง เดี๋ยว ยังยิงมันดูไม่ได้ เพื่อนยัง ฟาร์มของอยู่ เพื่อนยังกดเลือกอยู่
โอ้ที่นี่คนเยอะจังเลยอ่ะ
ใช่เขาพาเราออกมาได้แล้ว
โอเคครับงั้นก็ชกหน้าให้
ร อเพื่อน โอ้โหชกกันทีเลือดกระฉูดอะไรขนาดนี้วะเนี่ยเตรียมตัวลุยกันโอ้ทำไมเพื่อนมันเลือดเหลือแค่นั้นวะเพื่อนไม่ฮิวหน่อยเหรอ ที่นี่มียาฮิวเหรอ โอ้เพื่อนเห็นเลือดเพื่อนแล้วไม่ถึงครึ่งหลอดเลยแล้วน่ะพร้อมที่จะล้มเต็มที่
โอ้ข้างนอกมาละมา
The beast has been unleashed.
ยิงก่อนยิงเรายิงก่อน
ปี ก๊อกหน่อย
โอ้โหตัวขาดครึ่ง
9 มิลลิเมตร
So sorry.
reload ไอ้ยา โอเคไปเพื่อนเพื่อนฮิวเสร็จยังเพื่อน เพื่อนนึกอะไรอยู่น่ะโอ้มันนึกอะไรอยู่เนี่ยอ่ะเอ้า
It may look bad, but it's not. I would not want the job of restocking these places. Yeah.
มันพอเอาเพื่อนไม่ฮิวโอเคมันไปเลย let's go
ป่ะ
I'm out.
โอเค สายหมดสายหมดสายหมด โอเค
Hey, Hoffman, whose side are you on?
Reloading.
ไปไปไป
โอ้ผมชอบท่านั่งยิงอ่ะปืนมันจะเป็นถืออีกแบบหนึ่งเท่
ใช่ เท่จัดๆเลย โอ้
โอเค
ข้างหลังข้างหลัง reload โอ้ย
มา ชกมา
Always the eager beaver to volunteer, huh?
ซอมบี้เจอหมัด มวยหน่อย
My father might be out here.
โอเคดันไปโอ้
Bad news he may be, but he's
โอเคมัน ตายแล้ว
โอ
the only family I've got left.
เค
โหลด ให้พร้อมกัน
โอเคโอเค reload เอ้ยจึ๊บไปต่อไปข้างหน้ามีรถกระบะด้วยรถกระบะใครน่ะรถกระบะพังเหรอ
If you die out there, it's not my fault.
มาครับ โอเค
ผมยิงก่อนผมยิงก่อนโอเค reload ปึ๊บอ่ะโอเค
มีปืนไว้ยิงซอมบี้ไหมชกจนกว่ามันจะตายใช่
ตรงนี้มีขวาน
Mm-hmm.
เอาขวานมาใช้แล้วกัน เผื่อได้ฮีนบ้าง
<laughs> เผื่อ
เผื่อ แล้วต้องไปไหนเนี่ย ทางนี้ปะ ใช่ปะ
Over there.
ไม่น่าใช่ ทางนู้นทางนู้น
We should
แหมทางนั้นบอกว่าบล็อก พี่โดดข้ามก็ไปแล้วไหมอ่ะ
Hey, where'd you go?
ให้ตายเถอะ
Cutting cross country will save you time on foot.
โอ้โห ซอมบี้ตัวกระเด็นเลย
You can drive back with Pelissaro and the rest of his team.
นี่ไง เออบวก2เน้นฮิวนี่มีถังด้วย นี่ไงฮิว เออฮิว ผมมาที่นี่เพื่อฮิวครับ โอเค
โอ้ AK นี่ใช้ดีกว่าที่คิดนะเนี่ย งั้นบอกลาเลย M4 ไม่ต้องมาเจอกันอีก
ปืนมันแรงไงปืนมันแรง
Reloading.
โอเคไปตามทาง เพื่อนเราถังไปด้วย โอ้เพื่อน
โอ้เย่
เก็บ
ชอบจริงๆเวลามีระเบิด
เฮ้ยมี M249
Fucking kidding me!
อะไรอ่ะ
This guy
Need to get back to the team.
โอเค โอ้เพื่อนเราเลือดเหลือแบบ กระหยิ่มกระหย่อมมาก เฮ้ยนี่ตายดิหมดยางเพื่อน ข้ามไปละ
เขาจะไม่ฮิวตัวเองเลยเหรอ
ใช่ครับ นั่นสิ อันนี้คือกล่องเหรอ อ๋อเพื่อนเปิดอยู่ MC กับ AK เก็บ MC ดิ
ขาดกระสุนกันปะเอานี่ไปก่อนแล้วกัน
I'm like a reverse thief. But
นี่เพื่อนโยนกระสุนแล้วครับ
I'm keeping the good.
เพื่อนไม่ใช้กระสุนนี้ ผมว่าผมโยน อันนี้แล้วกัน
Need this.
ใครใช้เปล่า มีใครใช้เปล่าครับ
I'm not meant for this life.
เก็บเลยครับ โอเค
เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว
Life, don't get me wrong.
เก็บแล้วก่อนเดี๋ยวไป โอเค โอ้เฮีย Investigate Holland Farm โอเค
Yes ผมว่าบางครั้งในชีวิตเราก็ต้อง ผมว่าในบางครั้งในชีวิตเราก็ต้องการแค่ปืนกระบอกหนึ่งแล้วก็ซอมบี้จำนวนมาก
เออ ยิงอยู่ยิงอยู่ reload อะไรวะเนี่ย
ก๊อก
snipe เฮ้ยมี random card ด้วยครับ
Why can't we use the
มาเก็บมาเก็บมาเก็บตรงนี้ random card ติ๊กไว้แล้ว
You ain't noticed? No refineries anymore.
กำลังไปครับ
Fuel is at premium.
And two, it plays havoc with everyone's laundry.
โอเค
Last thing you want is
มีคนบอกว่าภาพเกมนี้แบบก็ไม่ได้สวยมากแต่ผมว่ามันก็โอเคนะ ถ้าปรับสูงสุด
No one was laughing when you did that.
มันไม่แย่ผมว่า
Took me all afternoon to recover my smalls.
Destroy
Smalls.
อะไรวะ
Is that what you're calling them?
All right, very funny.
โอเค
Now let's move on.
เฮ้ยมี Destroy
What is it with all this macho going alone shit?
โอ้ my god เฮ้ย ใครโดนล่า เฮ้ย เพื่อนเพื่อนโดน ช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อน เออ reload
หลบไปซอมบี้
เพื่อนมันจะไม่ฮิวเลยใช่ไหมเนี่ย จริง โอเค
Fucking hurts.
มันให้เราหาอะไรอ่ะเนตนอตเฮ้ยแต่งปืนว่ะ
Need that.
เฮ้ย
I'll sleep better if you take them out.
โอเคตรงนี้เปิด ได้ ตรงนี้ผมเปิดได้ผมมีไอ้นี่อยู่ อันนี้คืออ๋อ
Come on, man, that shit hurts.
ล่อ โอ้ยโอเค
อ๋อให้ทำลายรังมัน
อ๋อโอเค โอเคทำลายรังมัน
I think I just threw up in my mouth a little.
นี่คือเส้นรัง นี่ปะ
Whatever it is,
น่าจะ
we need to destroy it.
นี่ไงเสร็จแล้วหนึ่งอัน
โอเค
อีกอันหนึ่งอ่ะอ๋อเป็นสายเนี่ยเป็นสายเอออะไรวะเนี่ย
Watch your line of sight.
โอเคมันโกรธแล้ว
สู้มัน ผมยิงอยู่ตัวใหญ่ตัวใหญ่พี่ใหญ่พี่วันมาพี่วันมาพี่วันมา
Watch out, Wrench!
เรตตายเรตตาย
พี่กลายเป็นฝุ่นไปแล้ว
My ass.
reload โอเคสวย สวย reload มันมีสายอยู่ปะเนี่ยสายเนี่ยสาย
โอเค
มันขึ้นไปข้างบนเหรอ ใช่ไหม อ้าวเราจะขึ้นไปไงเนี่ย หรืออยู่ข้างใน
เออแล้วมันตัดตรงนี้เลยไม่ได้เหรอไงวะ
เออ เราต้องนี่ป่ะเราต้องเข้าตรงนี้ป่ะนี่ไง
อ๋อโอเคมาตามครับ
นี่ไง ไปข้างบนมีกล่องด้วย
คราวนี้ผมจะรีบตามจะได้ไม่โดนกระทืบ
เฮ้ยเดี๋ยวไม่เอาไม่เปิดเก็บไว้อันนี้ไง พังแล้วพังแล้วพังแล้ว
สวยแล้วมันก็โกรธแล้ว
I'm all right, sir.
อันนั้นเป็นปืนนี่หว่าผมว่าผมไม่เอาผมเห็นห้องอัปเกรดอาวุธอยู่อะมาเอาห้องอัปเกรดอาวุธดีกว่า
โอเค
มาอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านครับอยู่ในบ้าน
โอเค
Reloading!
แป๊บนึงมีคนมีซอมบี้วิ่งตามกล้องไป
ได้ผมคุ้มกัน อยู่
We should be sticking together.
ผมช่วย reload โอเคนี่ตรงนี้มีห้องอยู่ผมเห็นอยู่เปิดละเปิดละ
โอเคมา
เปิดเร็วจัง
God, I'm bleeding!
random card random card เพิ่มเงิน มีฮิวด้วยมีฮิวฟรีมีฮิวฟรี
เอาฮิวฟรีฮิวฟรี มาเรียกคนจีนมาหน่อย
มาหน่อยเร็ว
You're on your own out there.
group up เพื่อน group up
Keep a tight formation.
ไปนั่นอะไรวะน่ะ
Lucky day, HR.
Random card อีกอันหนึ่ง
reload โอเค
เข้าไปฮิวเพื่อน
ตายเข้าไปฮิวเถอะเพื่อนเห็นเลือดเพื่อนแล้วฮิวเถอะนะ
Don't see anyone's name on it.
เฮ้ย you heal
ฮิวเถอะ
Did you see that?
แม่งไม่ฮิวอะ
เออคงจริงไม่ฮิวอะ คงจริงอะบ้าเลยงั้นผมฮิวเองก็ได้มา
Meds here.
มันฟรี3อันนี่ ยังฮิวได้อีกอะเอ้ยมี
มันหิ้ว minigun ไปไหนมาไหนด้วย
เฮ้ยมีอ๋อยาโอเค มันจะไม่ฮิวใช่ไหมน่ะเฮ้ยเพื่อนฮิวหน่อยไหมนี่ฮิวเพื่อนนี่
Need to keep a pace.
Keep it tight.
เพื่อนเห็นฮิวบ่
เออช่างมันแล้วกัน
เออ
Man, that hurts like hell!
เฮ้ย พูดยากจริงๆโว้ย
นี่มันสาย grabbing pill นี่หว่า
คนติดยา
เออคนติดยา เม็ด
Well, that was close.
grabbing pill อะไรวะหน้า
โอ้ย
น่ากลัวจัง อ๋อแล้วเรา อ๋อเราพังอันนี้เราก็ตามอันนั้นไปเหรอ
You see that?
น่าจะใช่โอเค
โอ้โหมาร์คตามขนาดนั้น
Yes อ๋อมันไหลลงมาเป็นทางแหมบังเอิญบังเอิญจริง
ไป คำนวณมาแล้วไงคำนวณมาแล้วแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
Seize the day.
โอเคครับผมมา โอเคมีคนยิงก่อนยิงก่อน
Enemy contact!
แหมคำนวณมายังไงครับถามจริง
Come on, move it!
คุณทำยังไงให้มันมาแบบนี้ครับ <laughs> จบต้องจบอะไรมาถึงทำแบบนี้ได้ เออมีฮิวเพื่อนเพื่อนจะฮิวไหม
Stick together.
คุณคิดว่าเขาจะฮิวไหมครับ
I don't like that we're all spread out.
คุณปอน
เขาทำ achievement ป่ะเลือดน้อยอะไรเงี้ย
<laughs>
อะไรทำไมไม่ฮิว วะ
See that?
ฮิวมันแบบอยู่เต็มเต็มเลยอีกคนนึงก็ไม่ฮิวเนี่ยแพนด้าเนี่ยโอ้อะไรเดี๋ยวเพื่อน โอเค
เสียงตัวละครผมมันหายใจแรงมากนะมันดูหื่นกระหายมากเลย
หอบผืดโอเค safe zone แล้ว อ๋อเนี่ยเพื่อนบอกว่าเดี๋ยวฮิวตรงนี้เลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยอ๋อ
อ๋อ
เฮ้ยมันก็ไม่ฮิวไม่ใช่เหรอ
น่าสนใจ
What a team.
ผมจำได้มันไม่ฮิวนะ
Knock it off.
เออ
ยอด Hell Bell ระฆังนรก
yes
yeah เฮ้ยมี miss ด้วยว่ะมีอีเวนต์ด้วยมันควรเป็นอีเวนต์ไหมอ่ะ No one left behind ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
แล้วก็
แล้วก็มี Ridden อ๋อ Shambling เป็น Ridden อีกประเภทหนึ่ง โอเคมา การ์ดเนี่ยเต็มจอแล้วเนี่ย เลือกการ์ด Stamina Let's go
โอ้โหการ์ดเยอะมากไหนดูซิ
โอเค
อ่ะ stamina
ต้องรอเพื่อนเสร็จ ต้องรอคงจริงเสร็จคงจริงอ่ะ คนจริงโนฮิวอ่ะคงจริงอ่ะ
โอ้คนจริงไม่ต้องฮิว
อันนี้คนจีน เอา
<laughs>
พี่เอามีดไปเอา ไม่มีแทงหัวก็เลยเหรอ เออโอ้โหสุดยอดไปเลยว่ะเกมนี้
Yes ฉีดสเปรย์หน่อยให้เขารู้ว่าเรามาแล้ว Back 4 Blood สเปรย์นี่พิกเซลแตก
ทำไมสเปรย์มันเป็นพิกเซลจังอ่ะอ้าวเอาโหลดอ๋อโหลดโหลด
อ๋อมันยัง render ไม่เสร็จ
โหลดโหลดแล้วนี่เขาเป็นอะไรเนี่ยนี่พี่เล่นหรือไปไหนห้องน้ำหรือเปล่า
Oh man.
ขอบคุณนะครับคนขับรถที่ช่วยเราไว้อ่ะต่อยหน้าไปสองทีโอเค
You are a goof, Benjamin Woods.
ไม่ยอมเอาขวานปาดหัวมันเลย
Now get your rest. Don't let these folks disturb you.
ยังเสร็จยัง เพื่อน ผมพร้อมที่จะโอ้โหของเพียบเลย
That'll do.
It may look bad, but
นี่คือเขาทิ้งยาให้เราไอ้นี่มันไม่ฮิวเต็มอ่ะมัน grappling pill อีกแล้ว
Nice choice.
Well, what do you know?
<laughs> นี่เป็นอะไรกับ grappling pill วะเนี่ย โอเค เปิด ประตู
Are you ready? You don't look ready, and the key to survival is being ready.
ไปครับ let's go
Hear that?
โอ้เฮ้ยผมโดน
โอ้โห
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
What มองไม่เห็นเลย
คนมืดคนมืด โอ้
มี night vision ไหมครับ
โอ้มีแค่ไฟน่ากลัวจังเลยเฮ้ยมีปืนพก เฮ้ย Desert Eagle เก็บเสียงว่ะ โอ้โคตรเท่โอ๊ย โอเค
ผมขึ้น high ground ไว้ก่อน
ขึ้นด้วย มันจะได้กว่าจะขึ้นมาหาเรามันก็เสียเวลาแล้ว อะไรอ่ะ
ระวังระวังระวัง
อ๋อซูคิด โอ้โหผู้สาห์ซื้อมา2 อัน
แม่งวางแจกเลย
เออโหเสียใจเลย ไม่เป็นไร เอาไว้ใช้เผื่อเปิดกล่อง
โอเคสว่างแล้วขอบคุณ
โอเค เนี่ยอีเวนต์หมอกเนี่ยอีเวนต์หมอกโหดูหมอกดิเฮ้ยพี่อ้วนพี่อ้วนพี่อ้วนตาย
โอเค ไม่ขนาดมือพวกเราหรอก
เออโอเค
ผมเริ่มชินกันเพย์แล้วกันเพย์สบายสบายดี
ใช่ครับไม่โอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้โหเพื่อนใจเย็นโอเค
ในรถมีตังค์ด้วย
Be a thing is too much attention.
อะไรอะคออะไรวะน่ะ
Call the horse สตาร์ทรถแล้วก็เรียกซอมบี้มา
เรียกอีกแล้วเฮ้ยตรงนี้ซ้ายซ้ายมีของ ไม่ใช่กำลังบอกซ้ายมีของพี่มาเลย
You should be able to find a way
ผมใช้แหละผมใช้ดีกว่าเฮ้ยหรือเพื่อนใช้หรือให้เพื่อนใช้ผมใช้แล้วกัน ผมเปิดละ
ผมคุ้มกันให้อยู่
ปืนมาหู minigun minigun
Yes.
หยิบไปวางหยิบไปวางหยิบไปวางแล้วก็รอยิงมันเลย อุ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยมันจับเพื่อนเรา โอ้ยเต็มเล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 ยเอา minigun ยิงมัน minigun ยิงมัน
Machine gun
ยิงมันโอ้โห ผมกันให้ตัวใกล้ยิงตัวใกล้ให้เอาเลยยิงตัวไกลเลย นั่นแหละนั่นแหละยิงเลยยิงเลย โอ้ยอะไรวะเนี่ยอ๋อ
What the fuck, guys?
That was an accident. I swear. It was an accident.
โอเค
โอเค มันได้แค่นี้ใช่ไหมเนี่ย
ได้แค่นี้แหละครับ
Man, I've been looking for something to brighten up.
เป็นรถขนตุ๊กตาที่มีกระสุนกระเด็นออกมา
ดิ้ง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 เหยียบมีเสียงเดินดิ้ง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 
Receiving reports of
ตุ๊กตาเต่าน่ารัก
น่ารักอยากได้ซื้อกลับบ้านสักตัวน่าทำเป็นสินค้าขายเป็นสินค้าประจำเกมเนี่ยตุ๊กตาเต่า
เออน่ารักดี
เอ้ยตุ๊กตาเต่าเต็มเลยตุ๊กตาเต่า
เดินแล้วเดินแล้วเหยียบปุ๊ดิปุ๊ดิปุ๊ดิ
Through here.
โอเค อึ๊บ โอเค เฮ้ยตัวใหญ่เหรอตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่เลย โดนแล้วเพื่อนโดน
ไม่นะ
โอเค โดน ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
Need to reload.
ถึงหมดโอเค
เขาติดอยู่ใต้รถเนี่ยน่าสงสารเลยผมจะชกเขาไปเขาจะตาย
เฮ้ยตายยังตายยัง
ไม่ตายสักทีวะ
หมดเรื่อง
Back after that.
<laughs>
Don't have one.
Come on.
ตรงนี้มีถังน้ำมัน
Not me.
โยนถังน้ำมันไปแล้ว ยิง
Someone close.
เหมือนมีตัว
Never allowed myself
โอ้มีตัวมันยังไม่ตายอีกแล้วเนี่ยตรงนี้
Now,
เอ้าตัวเมื่อกี้ไม่ตาย
It's never too late.
ตายเหรอวะ
Maybe.
นี่ตรงนี้ไม่ ตาย
But I do this for future generations.
อุ้ยเอ้าตายแล้วตายแล้วเด้งออกมาข้างนอกเลยอะ
ตาย <laughs>
สุดยอดไปเลย ไปไปไป
อ๋อมันมีระบบกันศพบนหน้าจอเยอะเกินไปเวลาศพตายแล้วตัวระเหย
Trail.
เออตัวระเหยไปเลยเดี๋ยวเยอะไปเดี๋ยวแหลก
This is it.
โอเค
โอ้เยอะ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 
Nasty little scratch you've got there.
มีทุกอย่างให้ผมแต่งยกเว้นแม็กยาวขอบคุณนะ
เออ
Trying to get yourself killed?
Reload โอเค
Well, what do you know?
อ๋อ ปืนผมใช้กระสุนนี่ดีกว่ากระสุน sniper นี่หว่า Desert Eagle ใช้กระสุน sniper นะครับขอโทษ
โอ้ยโดนตัวยิงอ้วก
เออ reload
ไป
ยิงได้อยู่ไปเลย
โอเค
เฮ้ย toolkit ผมเก็บเองเพราะว่าผมมี 2 ช่อง
เดี๋ยวผมเก็บกล่องกระสุนไป
ผมเอาระเบิด pipe bomb ดีกว่า
โอ้มีประตู
แล้วผมเปิดได้มาผมเปิดเลย ปล่อยเพื่อนเขาเล่นกันไป
Get back to the
เราฟาร์มของเราฟาร์มของโอ้โหปืนม่วง
Oh my goodness.
ปืนม่วงคุณ
โอ้ shit
Oh my god.
โอเค
Heavy machine gun ของแท้
เสรีกันอีกครั้งบ๊ายบาย
ผมเปิดแล้วผมเปิดแล้วผมเปิดของแล้ว
From the reports,
ลูกซองลูกซองงองแงงไม่เอาเก็บจุดดีกว่า
Some people like to leave parting gifts for the ridden or the over-inquisitive.
Oh my God. Oh my god. มีกล่องเก็บให้หมด
So you'll have to secure it before you bunk down.
ฮิวหมดเพื่อนเพิ่งมาเพื่อนเพิ่งมาเพื่อนบอกเอ้า
Slow down there.
หยิบไปเลยกันเหรอเพื่อน
Could come in handy.
ฮ่ามาช้าไปแล้วไอ้พวก
นี่ดีกว่า จะมาช้าไปเฮ้ยตรงนี้มีฮิวฟรีไอคนจีนนี่ไปไหนแล้วน่ะอ๋อมันหลุดออกจากหมอกไปแล้วครับ มันเหมือนไกลเกินอ่ะเลยไม่แสดงในเกมเนี่ยนี่คืออีเวนต์ของหมอกด้วยทำให้มองเห็นยากขึ้น
อ๋อ
ใช่โอเคครบแล้วเราเก็บ
จีนกลับมาแล้ว
เราเก็บครบหมดละโอเค
โอเค
ไอ้นั่นเขาไปไหนแล้วน่ะเพื่อนรีบหรือเปล่าน่ะเฮ้ยมันไปไหนแล้วน่ะอ๋ออยู่ข้างหน้านี่โอ้โหดูเลือดมันนี่ครับนี่มันเล่นกับเราปะ
เขาผมว่าเขามาแบบเขาเป็นสายโซโล่ไง
อ๋อทำ quest แบบเน้นจบแบบเลือดน้อยอะไรอย่างงี้ปะ
Lights on.
Enemy contact.
เออ
Enemy contact.
เออเออ
Cover me. Reloading.
คือมันมี reloading เราต้องไปไหนต่อ continue
You got a med kit.
To the church.
Use it.
ไปที่โบส
ยังไม่วันอาทิตย์เราต้องเข้าโบสถ์แล้วเหรอ
เฮ้ยตรงนี้อะไรเนี่ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยผมเจอบ้านอีกแล้ว เห็นบ้านไปไม่ได้เห็นบ้านเราต้องแวะ
Day they cross paths with HR Hoffman.
เสียงอะไรวะน่ะ
ผมชอบอ๋อเสียงนี่ไม่มีอะไร
มีนี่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 อ๋อไอตัวกระโดดใส่เนี่ย
Med kit.
เนี่ยเพื่อน med kit อยู่ตรงนี้แล้วอ่ะเพื่อนจะหยิบไปฮิวไหม
First aid cabinet over there.
โอ้ลูกซองเพิ่มยังไม่เก็บไปฮิวเลยครับพี่ยอแล้วกันเนี่ยถ้าที่ med kit ไม่อยู่ตรงเนี้ย
โอ้249มันโหดมากเลยผมชอบมากเลย
หมดแล้วของจริงสุดละ
It's your lucky day.
เฮ้ยเพื่อนฮิวแล้วครับเพื่อนฮิวแล้วครับคุณปอนเพื่อนฮิวแล้วอู้ไม่น่าเชื่อโอ้ยผีหลอกโอ้ชนะแล้วอย่างเงี้ยถ้าเพื่อนฮิวอ่ะจริงโอเคไปกันต่อ Desert Eagle ยิงมันมากเลยครับ <laughs> นัดเดียวนัดเดียวนัดเดียวตายนัดเดียวตาย
Yeah.
You motherfucker!
มีปิ้วปิ้ว motherfucker ด้วยว่ามันพูดเหมือนกันไหมครับหรือว่าไม่เหมือนกัน
สุภาพหน่อย เหมือนผมได้ยินแบบเดียวกัน
โอเค ปิ้วปิ้ว motherfucker โอเคมี M14 ไม่ snipe เอ แก๊สโซลีนเก็บไปแล้วกันเผื่อได้ใช้ ไป เราไปที่โบสกันดีกว่า
เอโรลี่ ไปเร็วจะพวกคนบาป
ไปเราไปที่โบสกันดีกว่า
ได้เวลาแล้ว
<laughs> โอเค
Push your wig back.
โห Desert Eagle ดีจริงๆยิงตรงไหนก็ตาย
I'll take this.
อ่ะ
You know Carly bursts into flames if she crosses onto holy ground, right?
ซอมบี้ ธรรมดานัดเดียวแดงนัดเดียว แดง โคตร OP e-sport
เอ
อะไรวะเนี่ย เฮ้ยมี เสียง
Heavy Machine Gun
ซอมบี้อยู่ข้างในด้วย
เปิดประตูแล้วฮอตจะออกมาโอเค
เปิดแล้ว อ๋อ มาแล้วมาแล้วโอ๊ยโอ๊ย
Get ready. We're about to get visited.
โอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนเอาตาย อยู่ตายอยู่
That usually works, right?
เราต้องทำอะไร
Open the safe room โอ
ต้องซ่อมปะต้องโอ้ยโบส
น่าจะ อ๋อทำเอาไม้ไป
อ๋อ barricade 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 เร็ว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 
ปิดหน้าต่างครับ
อ๋อ โอเค
โอ้ยซอมบี้หน้าตูดเดี๋ยวผมกันให้
ได้ผม barricade up เอง barricade up ได้ยังวะ อีกอันหนึ่งเหรออีกอันหนึ่งอยู่ไหนอะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
นี่นี่ทางนี้
ผมขอบ้างเพื่อนครบแล้วครบแล้วครบแล้วได้แล้วได้แล้วโอเค สวยปิดประตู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 
I can't believe we're still fucking alive.
ประตู
เย้สวยงามตามท้องเรื่อง
ไงล่ะ เรียกว่ามันไม่ได้เข้ามาเลย ของจริง
จริงๆแล้ว safe house นี่เขามีไว้ให้เราอาบน้ำ
<laughs> แม่อาบน้ำปุ๊บตัวสะอาดตัวโล่งเลย นี่และนี่คือหน้าตาของทุกคนหลังจากอาบน้ำเรียบร้อย
หน้าตาสดใสยกเว้นในตัวผมเนี่ย ให้ตายเลยสกปรกจริงๆเลย
<laughs> โอเคผมเราจะพักกันไว้สักครึ่งหนึ่งก่อนนะครับของ episode นี้นะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่อีกที part หน้าเลยแล้วกันนะครับมารอดูกันว่าจะดุเดือดเลือดพล่านขนาดไหนกับการเล่นกับคุณปอนนะครับผมโอเควันนี้มานี้แล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ gongza ด้วยผมสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้คนไปเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ